เอาเลยไหม งานนี้งานด่วน ไปส่งลูกค้าลูกค้าอยากใช้เครื่องด่วนมากเผอิญ หมวดเขา ไม่ว่างนะครับ เขาติดธุระต้องเตรียมเครื่องส่งลูกค้าต่างจังหวัด ผมก็เลยต้องไปแทนหมวดเขา นะครับ ส่งที่บางเลน แล้วเดี๋ยวพอถึงบางเลนเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปมาให้ดูว่าลูกค้าที่บางเลนที่เขาด่วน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 จีไปรษณีย์จ๋าเลยเนี่ย มัน ใช้ทำอะไรว่ามันด่วนจริงหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเราลองมาดูกัน รถติดมากเลยครับ ป้ายยังเป็นสุวรรณภูมิอยู่เลย 11 นา 11 ครึ่งแล้วตอนนี้ ถึงกี่โมงกี่ยาม โอ้นี่ก็ติดเต็มไปหมดเลย
2 hours later.
หน้าศูนย์ราชการครับติดอย่างแรงเข้าแถวกันไม่เป็นระเบียบเลย
แต่ 560 นี้แต่ที่แม่เรา150 550
ต้องรอให้เลขมันยังสูง
ใช่
ไม่เดี๋ยวมันพอเสร็จแล้วมันเปิดเอง
ไม่ผมโอเค